Their approach.
โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำครับ จะมาแนะนำตัวละครครับที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะ ดีมากๆสำหรับ map นี้นะ map Fracture ครับ ก็ผมอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่แบบว่า rank สูงอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ ขออนุญาตนะครับ แนะนำนิดนึงเพราะว่าผมเล่นแล้วแบบชนะบ่อยมากก็เล่นตัวนี้แค่นั้นแหละท่านผู้ชม ก็ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้ได้ความรู้ไปผมก็ยินดีครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วกัน ไม่ว่ากันแล้วกันเนาะ ก็สามารถแนะนำ trick เพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับอันแรกนะครับ setup ถ้าผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะอยู่ B B เพราะอะไร เพราะ A เนี่ยผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยแห่กันไปอยู่ A สัก3คนเลยนะ คนหนึ่งเล่น
Here.
แทนเนาะเล่นโล แล้วก็อาจจะเล่นนี่คนหนึ่งแล้วก็เล่นนี่คนหนึ่งนะส่วนเราแล้วก็อีกผู้เล่นอีกคนหนึ่งก็อาจจะอยู่
Here.
site นี้ไปเลย อาจจะอยู่ตรง
Here.
ไม่ลิงก์นะครับ
Here.
ก็ canteen นะไม่ตรง gen ก็ canteen ครับเล่นกันประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือปกติเนี่ยถ้าผมได้กันนะผมจะอยู่คนเดียวเลย ตัวอย่างแรกครับ ผมจะ set up bot ไว้อย่างนี้
Turret out.
เพราะอะไร set up ไว้อย่างเงี้ย ผมไม่ได้ต้องการแบบว่าเอาไว้เบรกไว้อะไรนะไว้เตือนเฉยๆครับว่าเฮ้ย มันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะท่านผู้ชม ผมจะไปอยู่ตรงนี้ครับ นี่ผมจะวางไข่ประมาณนี้ พอรอม่านมันเปิดแล้วค่อยวางก็ได้ครับ
Placing alarm bot.
มันคงไม่มีใครเร็วมากๆวิ่งมาตรงนี้เลย ประมาณนี้ครับ วางไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงได้ถ้าการก็ประมาณนี้
เป็นหมื่นแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ยเสียงนี่เสียงนี่มีเสียงนี่มี
วันเพื่อนเอาวิวัน
ตายหนึ่ง
สวยปะ
Eyes are down.
สวย
Placing swarm grenade.
สไปอยู่นี่
มี
อ้าว
บอมอยู่นี่เหรอ
เฮ้ยโง่เฮ้ยอีกตัวนึงอีก
สวย
โอ้ย
ตัวนึง
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
เฮ้ยมันปลานี่นะเทคนี่
แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
หลบละหลบละขออนุญาตหลบเลย เข้าไซด์ละ
เข้าไปแล้วฮะ
Found them. Target destroyed.
ตายหนึ่ง
One enemy
โอ้ย
ฮะ
remaining.
120อ่ะ
Spike down B.
เหี้ยอะไรวะนะ
โอเคเฉียบ
Swarm grenade.
ยิงไป 120
Ultimate is ready.
เฮ้ยเจอกู
ไม่
ก็นี่ไงให้บอทฆ่า
ต่อยเจอกูต่อย
เห็นอะไรเลย
เจอกูต่อย
คือ
อาจจะมีท่านผู้ชมแบบถ้าแบบกลัวไม่ชัวร์แบบก็วางไข่ตรงนี้ก็ได้ครับสักอันหนึ่ง เวลามันมาเนี่ยดูองศาครับบอท ศัตรูจะไม่สามารถยิงตรงนี้ได้นะดูดิมันไม่เห็นครับมันต้องขึ้นมาเพื่อยิงอะไรเพื่อยิงไก่เราโดยเฉพาะครับเพื่อยิงไก่เราโดยเฉพาะมันถึงจะแบบว่าบางคนแม่งก็ไม่ยิงเลยแม่งเดินเข้า site เลย แบบบออะไรเข้า site ไปเลยครับบางคนแล้วก็ถ้ามันเตือนแล้วแล้วก็นับ1 ถึง 5ช้าๆก็ได้แล้วค่อยกด
Swarm grenade
มันก็จะหลีกมาทางนี้นิดนึงทางเนี้ยมันก็โดนมันก็เจ็บอ่ะท่านผู้ชม แต่ผมยืนตรงเนี้ย คือผมคิดว่านะ main อ่ะมันมาแน่ๆครับ สัก3 หรือ 4 ตัว แต่จะมีต้องมีอีกตัวที่มันชอบแบบว่า มาเล่น arcade มันก็จะโดนเราเตือนครับ bot เราเตือนปุ๊บเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เราอยู่ตรงนี้ไปเลยอย่าติดตรงนี้นะอย่าติดตรงนี้เพราะอะไร เห็นปะมันมีช่องครับ ถ้าสมมติผมวาง
Placing swarm grenade.
สมมติอันนี้ไข่ที่เป็นตัวแทนผม เนี่ยถ้าผมสมมติเป็นศัตรูอย่างเงี้ยเดินมา main อย่างเงี้ยเห็นปะผมเห็นเว้ย
Here.
ผมจะเห็นผู้เล่นตรงนี้เลยแน่นอนแน่นอน ดังนั้นเราอยู่แล้วก็สักนิดหนึ่งครับ ห่างๆนิดแต่ไม่ต้องโผล่ตรงนี้เห็นนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราไม่เห็นมันก็ไม่เห็นนะ แต่เรามีผู้เล่นที่ยืนที่คอยดูตรงเจนหรือว่าแคนดี้อยู่แล้วไงเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมาก ประมาณนี้เห็นปะ เวลามันโดนไข่ปุ๊บ มันยิงมัวแต่ยิงนี่เราก็สวนมันเลยครับ ได้เลยหนึ่งหัว เสร็จแล้วก็แล้วแต่ทุกท่านครับ ว่าถ้าสมมติผมมี ulti ผมก็จะลงไปด้านล่างเว้ยแต่ถือปืนก่อนนะ เผื่อมันมีตัวแบบว่ายังไม่ได้เข้า site ครับ
Here.
ประมาณเดนอย่างเงี้ยมันเอาเราได้เว้ยถ้าเราวาง ulti ตรงนี้ retake รอมันเข้าไปก่อนก็ได้ครับค่อย retake
อ๋อแม่งไม่มาโอ้โห มึงไม่มาแบบแตกแจกหน่อยวะไม่อยาก retake โว้ยอยากชนกับพวกมึงอะโอ้ตายโหงซะมึงเอ้า
เลโลเลโล
มี ulti retake มี ulti retake ครับผม
ได้พี่ได้พี่ มันมี Op มีปืนอะไรอันตรายไหม
Spike planted.
สองเตี่ยไม่เอาจะรอด
เอ้ยเอ้ยซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายตัว
Placing swarm grenade.
ประมาณนี้ site นี้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน site A site A นี่ผม
Bot coming back.
ไม่รู้เหมือนกันว่าวาง แนะนำยังไงดี แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย sand ต้องมีครับ sand ต้องมีแน่ๆ วางไว้อันหนึ่งไก่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นด้านบน
Turret out.
มันก็จะยิง แบบ ไก่เราแตกแน่แน่ๆไก่เรา แตกแน่ๆ
Recalling my bot.
ไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็โฟกัส main เราครับ อันนี้ก็ให้มันดูดับไป ถ้าเราจะอยู่คนเดียวนะ โน่นอันหนึ่งนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ setup ก็ประมาณนี้ครับ
Recall bot coming back.
แล้วเป็นเราฝั่งบุกบ้างล่ะ วางยังไง วางยังไงดี เพราะว่ายังไง ถ้าเราวางอย่างเงี้ย
Placing alarm bot.
เห็นระยะขอบเขต skill ไหมครับ เห็นระยะขอบเขต skill ปะมันไม่ถึงเว้ยถ้าเราเดินเข้า
Here.
site อ่ะ มันไม่ถึงครับ ดังนั้นเนี่ ย
Recalling my bot.
ถ้าเราแบบจะเข้า site A แน่ๆ ผมแนะนำตัวนี้ ตรงนี้เลย
Alarm bot out.
วางแถวๆนี้ครับเพราะอะไร ตัวตรง sand เข้ามา หรือว่าตัว flank มาเนี่ย มันเตือนเลยครับ bot เตือนนะ แล้วไก่เราครับไปทำหน้าที่ใน site ดีกว่า อย่างนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
Placing sentry.
ไว้ชะลอศัตรูเฉยๆครับ
Recalling my bot.
หรือจะไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ทุกท่านเลยแต่เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ ระหว่างโพสแพน
Placing alarm bot.
Wait, let me take off first.
Right there.
For
Hawk out. My ult's ready. Blinded. Reloading.
Come, come, come. Wait for smoke.
เหี้ยกระสุนกูหมดแม็กอะ
Okay, guys, I'm ulting in 3, 2, 1.
Enemy spotted. Cutting their vision. Blocking sight.
Crap, my ammo.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
I'm waiting for the.
Turret out.
แล้วก็วางไข่
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
นี่ก็ได้ plant ตรงนี้อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ นี่ในกรณีที่เรามา
Bot coming back. Recalling my bot.
A นะ วางตรงนี้ก็ได้แล้วมาเล่นด้านนอกครับนะเวลาถ้ามันมีมา flank ปุ๊บเราจะรู้ไงเพราะไก่ไอ
Here.
alarm bot เราเตือนอยู่นะ ประมาณนั้น แต่ถ้าไก่วาง ไก่เนี่ยวางแล้วแต่พิจารณาตามสมควรเลยครับ วางไหนก็ได้ วางตรงไหนก็ได้นะครับ
Placing sentry.
แล้วแต่เราอยากจะแบบโฟกัสตรงไหน แต่ถ้าวางตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้ได้
Here.
drop ครับได้ตัวที่มาจากทางเนี่ยฮะ
Here.
CT ประมาณนั้นครับ โอ้ย site B site B
Recalling my bot.
เวลาผมมานี่ ถ้าจะเข้า site B แน่ๆ วางตรงนี้ ขอบ เขต
Placing alarm bot.
ถ้าเราวางตรงเนี้ย แล้วเราเล่นใน site อ่ะอยู่ในบริเวณ site อ่ะ มันยังพอว่าโอเคนะฮะเพราะว่าเราเข้ามาได้ แต่ถ้าขึ้นไปบน tower ปุ๊บยึด tower ปุ๊บไม่ได้เลย ต้องให้คนอื่นขึ้นไปยึดนะ เรามา plant แล้วก็ออกไปเล่นด้านนอกก็ได้ครับ ไก่วางไหนวางตรงนี้ก็ได้ครับ
Placing sentry.
มันจะได้หมดเลยเว้ยเนี่ยในระยะ 90 องศาได้หมดเลยครับ ออก Canteen มาเราก็รู้
Here. Here.
ออก gen มาเราก็รู้ครับ ประมาณนี้ ก็วางไข่ไว้อย่างนี้ก็ได้
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
อย่าวางติดกันเดี๋ยวมันยิง แต่บางคนเขาก็ไม่ยิง อะนะ
Swarm grenade out.
ประมาณเนี้ย เวลาตัว flank มา มันมาประมาณนี้
Here.
bot เราก็เตือนแล้วนะ มันจะกันอะไรได้บ้าง คือกันจากตัวด้านล่างนี่กับตัวมาจาก flank ครับ มาจากหลังเลยได้กันได้ ประมาณนี้ครับ ก็ KJ สำหรับผมนะ ส่วน ulti ก็ทุกท่านก็น่าจะรู้นะว่า ulti วางตรงไหนบ้างนะ ผมจะวางตรงนี้ครับ
Initiated. My ultimate is ready.
วางด้านล่างเพราะได้ควบคุมทั้ง site เลย ส่วนถ้า site A นะครับ ก็ลองดูวางตรงไหนจะดีที่สุด แต่จริงๆมันต้องออกไปด้านนอกปะ คือมันจะเสี่ยงเกินไป แต่ถ้าเรายึด site ได้แล้วเนี่ย วางตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
My ultimate is ready.
นี่กินได้ทั้ง site เหมือนกัน นี่ก็ได้ครับ หรือจะวางไว้ อันนี้ก็ได้ แต่มันจะไม่ได้ตรง drop เฉยๆครับ แต่ตรงนี้จะได้ส่วนในนี่ CT ของศัตรู
Initiated. My ultimate is ready.
ไอ้พวกตรงนี้ก็จะเล่นไม่ได้
Here.
ต้องถอยกลับเข้ามา ก็ถือว่าโอเคครับ วางตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราจะบุกตอนบุกเข้า site เลยผมว่าวางตรงนี้โอเคสุด
Here.
บุก site A แต่ถ้าเรามี ulti ส่วนมาก Killjoy จะไป B หมดเลยครับ ไป B หมดเลย ก็ลองสังเกตดู map แล้วกันครับว่าเฮ้ย KJ ฝั่งตรงข้ามมันมี ulti แล้วอะ เราก็ไปดักตรงนี้ก็ได้
Here.
แต่มันคงจะมีคนมาคุ้มกันมันอยู่แล้วครับ
Initiated. My ultimate is ready.
แน่ๆ นั่นแหละอย่าไปกลัว ประมาณนั้น แล้วก็เอาแม่งเลย ประมาณนี้ครับสำหรับ trick KJ ด่าน Fracture นะ ผมก็รู้เท่าที่ผมรู้แหละครับท่านผู้ชมประมาณนี้ ใครแบบว่าดูแล้วคลิปนี้แล้วได้ความรู้ก็ ยินดีด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่มี trick เพิ่มเติม จากอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ให้แนะนำกันได้ครับ ก็สำหรับ line up ปาไข่นะ ก็ใครรู้ก็แนะนำผมหน่อยแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ผมจะวางแล้วออกมาเลย แล้วก็ปาไปเลยครับ โยนไปเลย สมมติมันอยู่หลังกล่องผมก็แค่โยนไปอย่างนี้
Swarm grenade. Swarm grenade out.
เห็นปะ ผมก็แค่โยนไปอย่างนี้ไล่มันลงมาแค่นั้นเองครับ ผมไม่ได้มี line up อะไรเลย ถ้ามันอยู่ตรงนี้อยากจะอันนี้ก็โยนไป
Swarm grenade out.
ถ้ามันอยู่ตรงนี้ อาจจะโยนไปตรงนี้ก็ได้
Swarm grenade. Swarm grenade out.
มันก็จะถอยกลับเข้าไปแล้ว ถ้ามันแอบอยู่ใน smoke อะไรเงี้ยฮะ โยนไปนี้ได้
Placing swarm grenade.
นี้ก็ได้
Grenade out.
ประมาณนี้ครับ ไข่นี่แบบ ไข่นี่ขว้างเคลียร์ tower ก็ได้นะ ถ้าแบบเหลือสักลูกหนึ่งก็ได้ ถ้าใครทีมไหนที่มันแบบไม่ชอบเคลียร์ tower เราอยากเคลียร์เองก็
Swarm grenade out.
นี่ก็ได้ครับ โยนไปเลย ตอนเดินเข้าอ่ะ โยนลงไปเลย
Placing swarm grenade.
โยนไปเลยครับ พอเดินเข้าเล็งดีๆ
Placing swarm grenade.
ประมาณ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Swarm grenade out.
แค่นี้ก็พอ ถ้ามันอยู่ในโซนในเนี้ยก็พอละไอตัวนี้จะได้ไม่ต้องแหลบครับเวลาเราแพนประมาณนี้ฮะ ก็หากใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์ subscribe กันด้วยเด้อประมาณนี้ครับสำหรับ TKJ ด่าน Fracture ขอบคุณที่รับชมครับ